ใส่ไหนโชว์เบิ่งงัวจะเก่ามึงเร็ว ใส่เอาเบิ่งเนี่ยเร็ว เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวเนื้องัวเนื้อ
ขายแล้ว
พี่โชคเอามาทำไมฮะ
ขายแล้วตัวเถิกน่ะ
ตัวนี้ขายไปแล้ว
ครับ
เท่าใด
ขายได้7,800
17,800นี่พี่น้องซ้ำนี่ขายเด้ออนต้นบักไงเลยตัวนี้ไม่ต้องถามขายไปแล้วตัวนี้เท่าใดแม่นี่แม่บักตาลนี่
ตัวนี้ว่าสิขาย10,500
10,500
ครับตัวนั้น15,000
แม่นี่15,000เนาะ
ครับ
งัวไทยแท้ๆครับเอาเลี้ยหูดังของคุณได้
ตัวนี้
สองตัวแม่นบ่ไอ้ ของเพิ่นบ่
14,000นี่ครับนี่ตัวนั้นของเพิ่น
14,000บ่เดี๋ยวเอาทีละคนทีละคน นี่14,000อู้ตัวนี้เนาะ
หางมันเป็นอย่างเหรอ
มันขาดครับมันไปเกาะ
โอ้ตัวนี้เพิ่นก็คือว่า แห่นหางเขาแห่นหางไปตัวนึงเด้อพี่น้องเด้อมันเลยถือแน่
ตัวนั้น12,000
บักเถิกนี่12,000ตัวนี้ก็อ่านเป็นเนื้อไปเนาะ
ครับที่เป็นเนื้อ
ที่เป็นเนื้อไปแต่ว่าถ้าเป็นคนบ่ตีนะเอาไปเป็นแม่บอกก็ได้
ครับ ครับแม่บอกก็ได้เพราะว่ามันยังอันนี้อยู่แก้วก็ต้องหล่นพอดีครับ
เอ้า พี่น้องครับถ้า ผมจะบอกพี่น้องผมแจ้งเตือนนิดนึงว่า ถ้าพี่น้องต้องการ อ่านในหลายแบบงัวเลี้ยงแม่บอกแล้วก็ไปเป็นแม่ คุณก็หลายอย่างนะมันตีหมองเดียวคือว่ามันหางมันบ่มีครับพี่น้องครับ
ไปเกาะเอาโคน
แต่มันโครงสร้างมันดีเลยล่ะ ถ้าเป็นผมนะผมจะซื้อไว้เป็นแม่บอกดีกว่าเนาะ
ครับ
มันใหญ่
แก้วก็ต้องหล่นพอดีครับ
แขกก็ต้องลนกับประมาณ2 ขวบกว่า
กำลัง2 ขวบ
2 ขวบกว่าเท่าไหร่14,000
ครับ
14,000 เนาะ
ราคาสิขายเลยล่ะ14,000ตัวนี้
14,000อย่าต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แม่บอกได้พี่น้องครับ คนเรามันตีหมองหางแต่ว่าตีดีมันบ่มีหมองตีดอกประมาณน่ะต้นนั้น
ผมมีหมองตีดอกครับแต่ว่า
ขายไปแล้วต้นนั้นต้นนี้หมื่นทำไมราคาไม่บางต้นนี้
ครับ
ต้นเท่าใด
ตัวนี้บอก
ครับ
ตัวนี้เอา
ลืม
2,000
2,000เนาะ บอกต้นไหนแม่ไทยต้นไหนแม่นบ่ของพุ่น
นั่นบ่แมนครับแมนตัวนี้
เอาเบอร์มาก่อนของเจ้าเร็ว ศูนย์ เบอร์โชว์เร็ว คันเพิ่นบ่ได้ปล่อยมื้อนี้ก็โทรเอาหมื่นของพ่อมีจักโตมื้อนี้
3 ตัวครับ
เดี๋ยวเอาทีละคน เดี๋ยวต้องไปหัวพอ พี่น้องครับมื้ออื่นคาดการณ์ว่างวดสิหลายเด้พี่น้องเพราะว่าพุ่นน่ะในห้อยเพิ่นเริ่มซื้อแล้วเพราะว่ามันสิปิดวันศุกร์นานบ่แน่ใจเดี๋ยวผมสิถาม เจ้าที่สนามให้ว่าวันที่12สิปิดบ่ถ้าว่าปิดก็คือมาซื้อขายปกติแต่ว่าถ้าปิดก็คือบ่ต้องมาเด้อพี่น้องครับแต่ว่าผมบ่ทันฟันธงว่าปิดบ่ปิด รอเบิ่งว่าเจ้าหน้าที่สนามสิประกาศว่าจะได้มื้อวันที่12วันสงกรานต์พอดี นี่ง่วยโชคครับราคาชนกันเองพี่น้องครับ ศูนย์ตัวได้ โชคเด้อ ใส่
ตาบอดีผมใช้ตาบ่ค่อยดี
0981806994
ครับผม
พี่โชคจากวังหินพี่น้องครับทวนราคาพี่น้องตอนนั้นผมบ่ตีดอก ถ้าผมเสียแม่บอกผมซื้อ
บ่หาครับแม่บอกมันราคาก็ถูกน้ำครับ
ถึกๆเลย โอ้ยพอเอาพี่น้องโค้งมาไงนึง
แต่กี้ผมซื้อเกือบ50,000นะครับตัวนี้
เพิ่นตีมองว่าหางมันหลุดไม่น้อยนึงก็หลุดอีหลีเอา นี่อีหลีพี่น้องหลุดไปอย่าตีของดีอย่าตีต้นนี้ไทยฟองงอเนื้อ
ตัวนี้ซื้อ8,000 18,000พันครับ
เนื้อเนาะ เอาสายเล่ตัวนี้เล่ไล่ๆครับผมตีออกเป็นเนื้อไป18,000ตัวต่อไปครับพี่น้องครับ ตัวนี้แหละพ่อ ตัวนี้เป็นตุ่มหน่อยนึงเนาะ 20,000เอา คันบ่ตีกับ 20,000กับบ่ตีต้นนั้นล่ะพอ ต้นนั้นล่ะ งวดเลยที่เขาห้องแพงเพราะว่าเนื้อมันหลายแน่น ไป แน่นเบอร์มาเบอร์มา แน่ นั่งโจโลอยู่บ่เตรียมเบอร์ ไอ้ใจเย็นใจเย็น
คือผมนี่ละ
เออ
ผมก็จำเบอร์เจ้าของบ่ได้พ่อเทื่อ
จดใส่กระดาษจดเจียไปบัดหลังมันสิง่าย
ชุดเจียไว้อยู่นี่
เออ
099
099
417
417
โอ้แม่นบ่แม่น471
ไม่นี้
โอ้สายตาเราดีครับ
099 471 99481เนาะนี่เบอร์เรานี่
ขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวมีโชคให้มาเด้อมื้อนี้เดี๋ยวจะลงคลิปทั้ง Facebook ให้พี่น้องเร็วกว่า
ครับครับขอบคุณหลายๆ
พูนห้อยต้นจากนครปฐมกับหัวไล่ๆนั่น ไล่ซื้องวดอยู่ถามว่าเมื่อกี้วันที่12ปีหรือเปล่าไอ้คุณโชคดีเดี๋ยวจะถามให้นะ
ปิดบ่
ต้องถามสนามว่ามันปิดบ่
ครับ
เขาไปบอกแทนเขาบ่ได้
ครับ
คนไหน7,000
ใส่อีสได้7,000บ่
นี่ครับ
อุ้ย
เดี๋ยว7,200
เนี่ยคือขึ้นเร็วเด้อ
ผมให้6,700
คนไหน6,700เดี๋ยว7,200
คนเดียวใหญ่เดียวพันนั่นแหละแต่ว่า
มีตัวเดียวตีขายเมื่อล่ะ
ขายไปแล้วครับ
โอ้ยกลับบ้านที่นั่นล่ะ อยู่หยังล่ะ
นี่แหละหาเอาเงินตอนเช้า
วัว พี่น้องเอ้ยเอามา10ตัวเลยตัวเดียว
10 ตัวเหลือตัวเดียว
ขายดีแห้งบ่มืออื่นครับ
ขายดีปันเจียบ
ราคา7,000เขาต่อ6,800
เดี๋ยว7,200
ทีมงานวังหิน พี่น้องวันที่12นี่บ่แน่ใจเลยว่าสิปิดบ่ปิดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถามให้มื้ออื่นมาใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
092
092
460
460
3172
3172เอาบวกเลยไอ้เลยเอาโทรมาเลยเดี๋ยวก็เลยบวกตึกบอกไปอีกร้อยนึงเอา
ครับประโย บวกแล้วบวกแล้ว บวกอีกหน่อยนึง
เออ ไปสิขายกับใคร เอาไปเท่านั้นแหละ
มา
เอาไปขอน้ำใจก็200ค่ารถครับ
ต่ออยู่ ไม่ยังล่ะคือยังมานั่งยังอยู่นะ
มา200 200
อุ้ยนี่สิวปิ้งนี่มือแรงบ่
ไปขายไป
ไม่ใช่นี่
ไปบ่บาท
จะเอาไปให้วัว
เดี๋ยวเอาลองรถแล้วก็ให้วัว
โอ้นี่มาจากไหนนี่
เดี๋ยวพ่อใหญ่จ๋ามา
มาจากเพชรบุรีเลย ไปกี่ตัวแล้ววันนี้
10 กว่าตัวแล้ว
กะว่าเต็มรถพรุ่งนี้ลำนี้ไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าจะออกได้ก็จะออกเลย
ออกได้แต่เย็นออกไม่ได้หรอกต้องรอเช้าเนาะ มาจากเพชรบุรีอำเภออะไรครับ
วันนี้มันซื้อรุ่นนี้แล้ว
อำเภอบ้านลาด
บ้านลาด
ขายวันอาทิตย์ที่แล้วครับ
โอ้อันนี้ใช่ไหมนี่
ใช่
อันนี้ซื้อเท่าไหร่นะตัวนี้ซื้อไปเท่าไหร่แล้ว
หมื่น
10ตัวนี่ฝากที่ไหนฝากคอกลุงพูนบ่หรือฝากไหน10ตัวเลยโอ้มาจากต้นน้ำชาเนอะบ่โอ้พี่น้องเพิ่นล่ำนี่จะออกมืออื่นเด้อพี่น้องตัวนี้ไปละเมืองเพชรราชบุรี
อันนี้16,500
16,500นี่16,500ซ้ำนี่พี่น้องครับไปเดินทางปลอดภัยพี่พรุ่งนี้
ครับ
ตัวนี้ก็เต็มลำแล้ว10ตัวมันยืนได้มันยืนได้เหรอ
ใส่รถ
อันนี้ของเราต่างหาก ที่เหลือคือทอยของเรา
ที่เหลือใส่นี่ใส่รถ600
โอ้อ้าวไม่เป็นไรครับ อุ้ย ต้นเป็นไรน่ะ เป็นอย่างไรตัวนั้น
มันอยากนอนมันง่วง มันง่วงนอน
โอ้
มันไปนอนเว้น
เดี๋ยวไปไปเขานึกว่ามัน
เอาเนี่ยนี่
มาเอายากๆเลยพี่น้องให้
เลือดลอยเลือดลอยสามตัวสี่ตัว
มีกี่ตัวกี่ตัว มาต่อไปเด้อ
ลายละ6,500สี่ตัว
เลือดลอยแท้ๆพี่น้องมาสี่ตัวอะไรมาไอ้มา ขาวๆนี่เนื้อแน่นๆได้พี่น้องนี่ ตัวนี้
ครับสองสามสี่สีเดียวกันไปเลยครับ
สีเดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไรไงกระมู
ตีรวมเลย6,500ทุกตัว
ตัวละ 6,500 บาททุกตัว
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสีขาวหนึ่งสองสามสี่ตัว 6,500 6,500
ต่อรองได้
6,500สี่ตัวเลย สี่ตัวเลย 6,500ราคาก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องสมราคาเป็นอยู่เด้อ สมราคาอยู่สมราคาอยู่ ตอนนี้ เกษตรกรเป็นกำลังเอางัวลงตอกสนามพี่น้องคาดการณ์ละมือนี่มือแรกนี่ซื้อขายมันขึ้นเนาะ
ครับขายมันขึ้นครับ
ซื้อขายมันขึ้นเลยมือแรกนี่เพราะว่ามันบ่ฮ้อนแล้วก็มันก็มีไฟฟ้านำแน่ พี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากได้งวดถูกๆงวดมือแรกเนาะ
ครับมือแรกครับ
มือแรกมาเอาตอนแรกๆเย็นเพิ่นหาตอนแรกครับเพราะว่าขันไปฮอดมือมันสิ3 มือ 4 มือแล้วที่นี่
ครับ
มันสิบอกกันบ่ถือ 6,500 3 ตัวว่า4 ตัวของอ้ายเพิ่นใส่เบอร์มา
087
087
872
872
9209
9209เอาโทรมาตอนแรกๆนี่พี่น้องครับโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอางัวตอนแรกๆนี่มันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นงัวมือแรก คุณ งัวตอนไปเลยเนื้อที่เป็นเนื้อสองตัวโอ้ยขายเลยไว้ตอนนั้นเว้ย
ไหนพวกแม่ลูก
หูตูนขายไปเลยผมใส่ ไม่ลูกที่ไผน่ะ
แม่ลูกไป หมื่น
12,000ตัวนี้แม่ลูกลูกผู้ 12,000เอาเบอร์ด้วยกันมาอีกพี่น้องครับเบิ่งเอาอุ้ย
โชคดีสวัสดีครับ พี่ถ่ายลูกพี่ผมหน่อย สัมภาษณ์ลูกพี่ผมหน่อย สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ไม่ทำบ้านจะได้เห็นหน้าตาว่ายังอยู่ไม่หนีไปไหนมาทำงานต้องพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้เกินลงแกเพชรบุรี
สัมภาษณ์ลูกพี่ผมหน่อย
ยังไงได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ยังไม่ได้เลยตีหม้อหมดไป4,000แล้วแต่หวยยังไม่ได้เลย
วันที่22อย่าเพิ่งมานะ ไม่แน่ใจว่ามันจะหยุดหรือเปล่า
ครับ
แต่คือถ้ามาได้ก็ต้องอยู่ยาวถึงศูนย์กลางเลยรถวิ่งไม่ได้
พอดีตีหม้อเพลินเลยแหละ ซื้อตีหม้ออย่างเดียวเลย
โอเคโอเค
เออ อันนี้ดูอะไรกันเนี่ย
ตัวนี้ซื้อไปแล้ว700ครับ เขานกคูนี่มันขู่เลยเขาค่ายให้
สวย โชคดี
1,700 1,700
ถ่ายเต็มเต็ม
ถามจริงได้กี่ดอกแล้ววันนี้
วันนี้จัดไป7
ครับ
ดอกแล้ว2 คืน
2 คืนใช่ไหม โอ้
เดี๋ยวลงหน้าเฟซด้วยนะ
หมดไป4,000แล้วหวยไม่ได้เลย
วัวไม่ได้หมดไป 4,000 แล้ว เอาแล้วว่างานนี้ว่า เอา
ตีหม้ออย่างเดียวเลยตั้งใจมาตีหม้อไม่ได้มาซื้อวัวหรอก
ตั้งใจมันไม่สวยนะหม้อที่นี่นะมัน
อย่า
ดำๆเหม็นๆยังไงไม่รู้
โอ้ไม่ไรเลียก่อนแล้วล้างมาในตัว
มีทีมงาน โอ้ตัวนี้งามไอ้บนเนาะ ลูกคือเป็นไทยแต่ว่าคือออกลูกฝรั่งวะเฮ้ย
สมหลอดพันหา
โอ้ย งัวหอยบนพี่น้องครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเลียดเลยรับเลย
โทมนี่เปิด13,500
อ้าว13,500